โอ้โหหมีมาแล้วครับ โอ้โหกระโดดตีลังกามาเออคือเออโอ้โหเออคือเออคือโอ้โห ต้อนรับน้องได้ดีมากครับ เริ่มเกมมากูก็ตายเลยนะ โอ้โห ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ วันนี้ก็จะมา war อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม วันนี้มันจะมี เอ่อดันแดนคมดาบนะครับ ด่านที่สองเปิดเนาะเดี๋ยวหมีพยายามทำไกด์ให้ผ่านนะครับ วันนี้มาสู้กับนกฮูกขาวนะครับไว้ ไวโอ๊กนะครับผมหมีพูดถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะ <laughs> หมดจะเรียกนกฮูกขาว อ่าเริ่มมาเดี๋ยวยึดทางตะวันตกก่อนเลยนะครับ โอ้โห ต้อนรับหมีได้ดุดันมากเลยนะ กระโดดตีลังกาเข้ามากูตายเลย <laughs> โอ้โห วันนี้เละหรือเปล่าวะเนี่ยหมี ลุยครับอย่าไปกลัวครับ ความตายมันก็แค่กดเกิดมาใหม่ก็แค่นั้นเอง อ่าตอนนี้ยังธงดำอยู่เลยแปลว่าเขาก็ยังฆ่าผู้เล่นเราไม่เยอะนะ เราไม่หมีปิวคนแรกเลยวันนี้แปลกมากนะบัตรไทเก๊กยี่สิบเท่าปับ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  เอาก็บีไทเก๊กโอ้โหโดนผลักหน้านี่ถูพื้นถลายเลยนะ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับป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 ับอือหือ เดี๋ยวหมีรอก่อนดีกว่ายังไม่อยากใช้ท่านะครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่กระบี่ไทเก๊กแบบเออศูนย์เท่าไปก่อน อันนี้มีอันติแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่โดนเยอะมากแต่ก็ตายไปหลายคนอยู่นะปอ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 อ่าเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ เราไปเอาธงตะวันเออธงกลางก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ธงกลางก็ยังเป็นของเมมโมรี่อยู่นะ อ่าเดี๋ยวเราฆ่าคนที่เขาเข้าเข้าธงเราเลยนะครับ โอ้โหเขาเยอะมากเลยนะทางนกคู่ขาวนะครับ รีบมาไทเก๊กยิงเข้าไปครับอย่าไปกลัวครับ เออโอ้โหหมีโดนหยุดวะเออโดนขัดก่อนนะ ยังไม่ได้ยิงนะยังยังไม่ได้ยิงยังยังไม่โดนขัดนะครับ มาเยี่ยงกระบี่ไทเก๊กไปก่อนเลยครับยังไม่ยิงนะเดี๋ยวดูก่อน เยอะๆค่อยยิง อ่า รู้สึกว่าตอนนี้ทางตะวันตกจะเป็นของนกฮูกขาวนะครับสงสัยเดี๋ยวเราต้องไปล้มธงก่อนนะครับ กระบี่ไทเก๊กครับปับปับปับตายครับ โอ้โห มันดีนะ สู้กับนกคู่ขาวนี่แบบอ่าเดี๋ยวมีมีอยากจะเหยียบธงมากกว่านะเอาจริง อ่าตอนนี้ธงกลางเป็นธงดำเดี๋ยวเราเอาธงเดี๋ยวเราเอาไปเอาธงกลางก่อนนะครับ อ้าวคนนี้เข้ามาด้วย <laughs> คนนี้เพิ่งบินมาพอดีหมีฟาดพอดีตายพอดีเลยนะ เออขอธงหน่อยครับเออโอ้โห อ่าเดี๋ยวเราก็พยายามเคลียร์คนไปด้วยครับหมีก็เหยียบรอไปด้วยนะนี่นะกระบี่ไทเก๊ก ไปก่อนเลยครับโอ้โหตรงนี้เยอะอยู่นะยิงดีไหมเอาซะหน่อยแล้วกันไปยังเข้าไปฟอฟฟอฟฟออ้าวตัวขาดตัวขาดตัวขาด เหมือนเขาจะใช้อันติกระบี่อยู่เลยนะอ่าเดี๋ยวหมีไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไปเอาธงก่อนนะ เราเน้นธงนะครับชนะไม่ชนะอยู่ที่คะแนนนะครับ อ่าตอนนี้ธงตะวันตกเป็นของเมมโมรี่นะอ่าเดี๋ยวหมีมาตัดคนตรงกลางให้นะครับระหว่างเข้าธงนะครับ อ่าค้ายหมดครับเออโอ้โหถึกจริงๆเลยนะ ตอนนี้ตรงโครงการเป็นธงดำเดี๋ยวหมีขออนุญาตรีบเข้าก่อนนะครับ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับสับสับสับนี่โอ้โหตัดคิวไปซะหน่อย อันนี้เก็บยินยางอยู่นะแต่โอ้โหไม่ไม่ไม่น่าทันแน่ <laughs> อ่ะโหน่ายิงเหมือนกันแต่ไม่เอาครับเราไปเอาธงก่อนนะครับวันนี้ไม่เน้นค่าวันนี้ไม่เน้นค่าเพราะว่าสาวๆนกคู่น่ารักมากเลยนะ หมีค่าไม่ลงนะสาวๆนกคู่เนี่ย <laughs> เราเล่นนะเราเล่น อ่าเดี๋ยวเราไปกันตรงกลางก่อนนะครับเพราะว่านกคู่ขาวเขายังไม่ไปนะ อ่าสับเดี่ยวไม่ยั้งเลยครับ กระบี่ไทเก๊กยิงแบบแบ็คแฮมไปหนึ่งแต้มเรียบร้อยนะครับหนึ่งคิวสองคิวแล้วนะครับขอยิงอีกทีครับขอสวยๆหน่อย โอ้ตอนนี้เขายังไม่มีกลุ่มยังไม่ค่อยอยากยิงอ่าตอนนี้ธงดำเดี๋ยวเขาต้องเข้าแน่นอนเอามียิงไปก่อนเลยครับปั๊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 บอ้าวตายครับตายอีกสองตายอีกสามนะ มาใครเข้ามาไหมเจอหมัดไทเก๊กยี่สิบเข้าหน่อยอ้า โอ้โหตายเรียบครับตอนนี้นะตอนนี้ธงนี้เราน่าจะได้นะเพราะเราเคลียร์คนเขาได้เยอะกว่านะ อ่าได้จริงๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่าพร้อมนี่โอ้โหมั่นใจมากเลยนะ แต่ไม่เอาแบบตอนแรกนะ <laughs> กระโดดตีลังกาเข้าไปในวงแล้วพวกกูตายปั๊บเลยอันนั้นไม่เอานะ เอาไปเลยครับยิงแบบเปเล่ครับปื้อเข้าไปหนึ่งจังหวะครับหายไปครึ่งหลอดแล้วนะ เออโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปยืนอยู่ข้างๆวงตรงกลางวงไม่ดีนะเคยวูบ <laughs> ยืนกลางวงแล้วหลับบ่อยนะครับอันนี้ไม่ดีนะ เดี๋ยวเราจะยิงกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปเลยนะครับอ่าตอนนี้เมมโมรี่ได้นะครับรู้สึกเท่าที่ดูตอนนี้ธงสูสีกันมากนะธงธงธงเอ่อ สูสีมากนะอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปตี monster เอาแต้มต่อนะครับ ธงสูสีมากนะระหว่างเมมโมรี่กับทางนกคู่ขาวนะครับ มีคนบอกให้หมีไปอัดสนามรองบ้างโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยากพักร้อนบ้างอ่ะเดี๋ยวหมีคงไปสนามรองบ้างเนาะ ไปดูเออเด็กๆในกิวตีบ้างสนุกดี อ่าเดี๋ยวเราก็รีบตี monster เลยครับ เก็บแต้มมาเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนยังไม่ห่างกันมากนะ ยังสูสีกันมากเลยนะ ยังบทขยี้กัน โอ้โห ยังยังยังบอกไม่ได้ใครจะชนะเลยนะครับ ตอนนี้นะ ยิงดีไหมครับเนี่ย เอาเอาสักหน่อยไหม เอาละ เอาคือกระบี่ไทเก๊กไปก่อนเลยตัวเดียวไม่ค่อยอยากยิงอ่ะ โอ้โห ตรงนั้นเยอะอยู่แล้วเนี่ย ขอสตาร์ทหนึ่งแล้วกันนะ ยิงแบบไปเล่ครับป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 ับโอ้โห ไม่ตายนะ อยู่กันสามคนเองตะกี้ ไม่น่ายิงเลย ไม่เป็นไรครับ อ่า ตอนนี้ธงตะวันตกเป็นของเมมโมรี่นะครับ เดี๋ยวหมี โอ้ เดี๋ยวเขาจะล้มธงเลยใช่ไหมเนี่ย งั้นเราก็ต้องฆ่าเขานะครับ อย่าให้เขายืนอยู่กลางมากนะ นี่ครับกระบี่ไทเก๊กสับเข้าไปครับ เหมือนรู้สึกฝั่งหมีเขาจะไปทางตะวันตกกันนะแต่เอ้ยไปไปกลางกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมีขอฆ่าก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีคนการ โอ้โหโหเขารีหมัดไทเก๊กจะยิงหมีเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้แย่แล้ว เออ นี่แหละขอยิงสวนทีนึงครับ เออกระโดดหนีก่อนนะ หมีจะตายแล้วถอยก่อนนะ เราจะมาตาย โอ้โห เขาวิ่งมาจะฆ่าเลยว่ะ โอ้โห บินมาหาเลยด้วยอ่ะ โอ้โห อะไรที่จะแบบขนาดนั้นครับพี่ เอฟ ซี ป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน อ่าหมีกระโดดมาหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่ากลางวงเลยครับ โอ้โหเขาเออเขาเขาเกิดเขาแรก เออเขากระโดดหนีไปแล้วนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราอยู่ล้มธงอยู่แล้วนะ นี่นะสับไปทีนึงครับ อย่างนี้ตรงกลางหมีไม่ได้ไปนะ ตรงกลางเขาได้แล้ว เออหมีมาตัดตรงนี้ให้เลยนะ โอ้ คนนี้เขายังไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้โห นายจะถึกกันไปแล้วตายเถอะนายกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่า เออ เดี๋ยวเรารอล้มธงนะครับ อ้าว ตรงกลางเสร็จนกฮูกขาวไปแล้วนะ งั้นตะวันตกเราก็ต้องขอนะครับ ต้องแลกธงกันไปนะครับผม อืม ตอนนี้ฝ่ายหมีเลขหนึ่งเขาไปกันตรงกลางนะ อ่าเนี่ยมันได้แล้วไง พอมันได้เสร็จเดี๋ยวหมีค่อยไปดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไปอู้กันตรง อยู่กันตรงกลางหมดมันจะไม่ได้อะไรเลยถูกไหม อ่า สับมันเลยครับผม กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้าครับผม สิบห้าแต้มตัวขาดครับ อ่า ตอนนี้ตรงกลางเป็นของนกฮูกขาวนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตรีบเข้าไปล้มธงก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ธงดำแล้วนะ เอาตัดฮิวไปก่อนเลยครับ ตัดตัดฮิวยังไงตายเลยวะนั่นน่ะ เอาละกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปก่อนเลย ฟับฟับฟับ โอ้โห ตอนนี้เขามาน้อยนะ หมีไม่อยากยิงเลย มันไม่คุ้มนะ ดูแต่คนนี้จะตายหน้าข้ามเหมือนกัน <laughs> เออ ช่างเขาเถอะ อ่า ตอนนี้ตะวันตกเป็นธงดำนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตรีบกระโดดตีลังการีบเข้าด่วนๆเลยนะครับ เอาแต้มด้วยนะ โอ้หมีเข้าไม่ทันแล้ว อ้าวโหนกฮูกขาวเอาไปแล้วไวมากเลยนะ อย่างนี้ต้องเจอหมัดไทเก๊กยี่สิบล้านเท่าเข้าไป เฮ้ยย่ายิงแบบเปเล่ปอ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 โอ้เขามีตองสองตัวเองอะตะกี้ น่ายิงทางขวาตะกี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า เออ ฝั่งเรา คือตรงนี้ตรงกลางเขาได้อยู่นะ ตรงกลางเราได้อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันนกคู่ขาวตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาตีต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงธงกลางก่อนนะ ตอนนี้ Memory ยังได้ตรงกลางอยู่นะ เราเราพยายามกันพวกเขาไม่ให้เขาเข้านะครับ คือจริงๆอ่ะสามธงอ่ะ กิวไหนก็แล้วแต่ที่ยึดครองสองธงได้มากกว่า แต้มมันก็จะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ คือตอนนี้หมีดูนกคู่ขาวกับ Memory สูสีกันมากนะ สม สมมาเลยที่เป็นพันธมิตรกันไม่ต่างกันมากเลยจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้นกคู่ขาวตัวเก่งๆก็ไปอยู่เอ็ดมากหลายคนมากนะ เลยทำให้ศักยภาพนกคู่ขาวตกไปเยอะ หมีจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีคิวไหนเทียบนกคู่ขาวได้เลยนะ Memory เจอนกคู่ขาวเมื่อก่อนก็แพ้ขาด เดี๋ยวนี้ตัวเก่งเขาไปอยู่เอ็ดเยอะแล้ว ก็เลยสูสีกันประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรารีบยึดธงตะวันตกก่อนเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยได้แล้วนะครับ เลขสองตายเถอะเออโอ้โหตัวขาดเลยครับ โอ้สาวๆนกคู่ขาวน่ารักเยอะมากเลยนะ โอ้หมีก็ไม่ค่อยอยากจะยิงเลยนะเนี่ยพูดจริงๆ แต่ก็ต้องยิงแล้วแหละเออตายไหมครับนั่นนะ ยิงธรรมดาแล้วกันนะ เออ อ่า เดี๋ยวเรารีบเข้าตรงกลางก่อนเลย ไปล้มธงก่อนเลยนะครับ เหมือนรู้สึกว่านกคู่ขาวเขาไปทางตะวันตกกันนะ ไปกันกันอยู่ เดี๋ยวมีลองวิ่งไปดูนะ อ่า ธงเราโดนล้มแล้ว ธงดำทั้งคู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตรงกลางเรามีคนยืนอยู่ห้า เดี๋ยวปล่อยน้องๆเขาไปเลย เดี๋ยวเรามาธงตะวันตก เพราะว่า ถ้าเราได้ตรงนี้มันจะได้สองธงมันจะดีกว่า หมัดไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงแบบเปเล่เอาไปเลยละกัน ยิงแบบเบคแห้งไซก้อยปับปุ๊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 บโอ้โห ตายเร็วแล้วก็หมีก็ตีลังกาไปหมัดไทเก๊กยี่สิบเข้า เขาไปกันหมดแล้วอะเอ้ยยังมีอยู่สองสามคน อ้าวตายอยู่ครับ โดนโดนหมีครับ ตายอยู่จบปั๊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 บหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าพื้เล็กมาตายเถอะ เฮ้ยเอี้ยงเปี้ยงเรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราหมีไปเอา monster ต่อนะ เราต้องรีบออกนะ เพราะว่าอันนี้เป็นธงเราแล้ว เดี๋ยวแต้มจะไม่เดินนะครับ บินไปแบบแมกนัม บินไม่ได้นะ โอ้โห เยอะมากครับ เออเดี๋ยวมีขอยิงไปก่อนเลยครับ รู้สึก monster จะตายไปหมดแล้วนะก่อนหมีมานะ เลยพลาดคะแนนตรงนี้นิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับ เรา เออ เราเน้นธงไว้ก่อนครับ อ่า เสร็จแล้วเราไปจุดตัดสินก็คือบอส โอ้ยธงดำอยู่อะ แต่ว่าอันนี้ถ้ามีถ้าหมีเลือก เออระหว่างธงดำนะ กับ กับบอสหมีเลือกบอสนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เอาธงแล้วเราไม่ได้บอสนี่ก็คือเจ๊งเลยนะ อย่างน้อยถ้าเราเอาธงมันก็จะได้ห้าสิบแต้มถูกไหมมันก็ยังรู้สึกอุ่นใจนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ อันนี้เราหมีต้องหาทำเลดีๆยิงนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่กันตรงนั้นอ่าเดี๋ยวมีขอย้ำๆก่อนเลยครับก็มีแท็กยี่สิบเข้าปับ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 ไปก่อนเลยครับโอ้โหเขาไม่ยอมนะเฮ้ยจะทำเพื่อนฉันเหรอ โอ้โหเขายังตามมาอยู่เลยนะโอ้โหเขาดาบเทวาแน่นอนดาบหมุนควงพิ้วเลยนะ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้าครับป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 ับ วันนี้บอสจะตายเดี๋ยวมีเลยเนี่ยแหละครับพลาดคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผลักเนี่ยช่วงที่บอสเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอตอนนั้นนะให้เรากด skill อะไรก็ได้ทำให้ตัวเราแข็งมันจะไม่หลุดครับอะไรแกหมีพลาดบอสก็เลยอดเลยนะ คือตะกี้เขาผลักคนในคิวตัว damage น่าจะปลิวกันหมดแหละคือมันมีเทคนิคครับ ถ้าสมมุติเนี่ยเรารู้อยู่แล้วคือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบเข้ามา skill ผลักกันก็ให้เรากด skill ตัวแข็งอะไรก็ได้ อย่างของจินบูก็ skill หนึ่งหรือ skill สองมันจะตัวแข็งแป๊บนึงนะอันนั้นมันจะไม่โดนผลัก อันนี้อันอันนี้เป็นเทคนิคนะสำหรับเพื่อนๆที่ตีบอสเพราะว่าแต่มันต้องวัดใจนะเพราะเราไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเข้ามาลันเราผลักเราตอนไหนถูกไหม อ่ะกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับยิงเข้าไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหเยอะเหลือเกินนี้เสร็จท่าดับไปเยี่ยงเข้าไปครับเออหมีไม่มีไม้ตายว่ะโหถ้ามีไม้ตายนี่เรียบร้อยเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบเก็บก่อนนะครับ อ่าตอนนี้หมีมีนะครับตีลังกามามัดไทเก๊กยี่สิบเท่ายา กูตายก่อนไปเนี่ยอ้าเออเอาดิตายแล้วสามสี่เอาดิห้าเอาดิ เอาละตอนนี้เรารีแบบไทเก๊กยิงไปดิไปยังโอ้โหยังไม่ตายครับแต่ก็เกือบแล้วนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าอุ๊ยแต่ทางนกคู่เขาอ๋อแต่ทางนกคู่ขาวเขาได้ธงตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะอันนี้เราต้องล้มธงนะเหมือนรู้สึกเมื่อกี้นกคู่ขาวก็จะได้สามธงเลยนะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวหมีปล่อยให้เขายึดเลยครับเดี๋ยวหมีมารีบมาเอาตะวันตกก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คะแนนเราแพ้เขาขาดเลยเพราะว่าทางนกคู่ขาวเขาได้บอสนะครับ อันนี้หมีพลาดด้วยแหละจริงๆตะกี้หมีหมีว่าหมีจะกดแล้วแหละแต่หมีพลาด อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้ธงสองธงไปเลยเสร็จแล้วนกคู่ขาวเขาน่าจะมาบี้กันตรงกลางเราก็กลับมากันทีนี้ปัญหาคือเราต้องการนกคู่ขาวตรงกลางให้ได้ครับถ้ากันได้นะ ถ้ากันได้เราได้สองธงคะแนนยังพอตีตื้นได้เราต้องได้สองธงตลอดนะ เราต้องบีบให้ทางนกคู่ขาวเขาได้แค่ตะวันออกอย่างเดียวถึงจะยอพอแบบซูซีอยู่นะครับเพราะว่าคะแนนห่างอยู่แล้วตอนเนี้ย เขาจะชนะอยู่แล้วเราเพิ่งสองพันสองร้อยเอ่อห้าสิบหกเองนะ อ่าเราก็จะมาการธงทางตะวันตกต่อนะครับแต่ว่านกคู่ขาวหมีหมีมองว่าเขาน่าจะเอาแค่กลางกับตะวันออกนะเพราะว่าเขาได้ชัวร์กว่าประมาณนี้นะ เห็นปะทางนกทางนกคู่ขาวเขาจะไม่มาเขาก็จะแก้เกมเพราะว่าตอนนี้เขาขาดไม่กี่คะแนนแล้วอ่ะเขาแค่ครองครองธงตะวันออกอ่ะกับกลางเขาก็ชนะแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือกันตรงกลางให้ได้อย่างเดียวครับแล้วก็ตะวันออกก็คงแบ่งไปไม่ได้เพราะว่าเออแค่การตะวันตกกับกลางมันก็มันก็หมดแล้วอะ ถึงตอนนี้จะได้สองธงก็ยากอยู่ดีครับคะแนนนะเพราะว่าตอนนี้ทางนกคู่ขาวจะชนะแล้วนะครับ อ่ะแต่ว่าอันนี้เราก็เล่นกันสนุกสนุกแล้วกันเนาะอย่างน้อยก็เออ ให้เพื่อนๆดูความสนุกอะของเซฟสามนะครับว่าเอ้ยโอ้โหส่วนใหญ่หมีอัดไม่ค่อยเจอเซฟสามหรอกส่วนใหญ่จะเจอเซฟอื่นมากกว่า แล้วคนนั้นเขาเข้าไปยืนตรงกลางทำไมวะนั่นอะ เขาไม่ออกมา นี่ก็ธงเราไปเข้าไปเหยียบกัน <laughs> ทำไมหมีอันนี้อันนี้งงอ่ะอ่ะแล้วแต่ โอ้โหตะกี้หมีโดนกระบี่ อ๋อเรียบร้อยครับต้องยอมรับกันไปนะหมีได้ที่ห้านะ วันนี้หมีค่าน้อยหน่อยเพราะว่าโอ้ต้องบอกว่านกคู่ขาวเนี่ยสาวๆเยอะมากเลยนะค่าไม่ลงไม่เกี่ยวเลยอันนี้อันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นนะ แต่จริงๆหมีก็รู้จักนกคู่ขาวหลายท่านนะรู้จักหลายคนจริงๆนะก็เออ ก็คิดว่าสนุกสนุกแล้วกันนะครับอันนี้หมีก็ให้ จี จี กับนกคู่ขาวนะเหมือนเดิมเลยคือหมีเจอคิวไหนก็ให้ จี จี หมดทุกกิวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาสู้เรามาไฟท์โตกันใหม่นะครับอันนี้ขอบคุณสำหรับ top donate มากนะครับคุณคูเปอร์ สองหมื่น บาทครับวันนี้คุณคูเปอร์โอนมาให้เพิ่มโหต้องกราบขอบคุณมากเลยนะคุณซาคิหกพัน บาทคุณโดน สองพัน บาทคุณอาคาน่าเวิร์สองพัน บาทคุณพลอย หนึ่งพัน บาทคุณเอกเคซ่า หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณพิงโรเมโอห้าร้อย บาทคุณพิงโรเมโอนี่เปิดทำช่องอยู่นะครับทำเกี่ยวกับ Moonlight Blade ไปดูแกได้นะครับ แล้วอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ในใน YouTube บอกหมีได้นะครับงั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับนี่คือช่องทางสนับสนุนช่องลัคกี้